สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้ก็น้องทิพย์ก็จะออกไปจ่ายตลาดนะคะ ก็ใกล้ตรุษจีนมาอีกแค่ประมาณแค่ 2 วันเองนะคะ ก็ใกล้ตรุษจีนเนาะ น้องทิพย์ก็เป็นแบบนี้แหละ คือน้องทิพย์บอกแล้วว่า ถ้าตรุษจีนแบบเนี้ย น้องทิพย์ก็ต้องอยู่ที่ไหนก็ต้องกลับมาที่บ้านนะคะ เพราะว่าก็มีพ่อคนเดียว พ่อก็เลี้ยงหลานนะ พ่อก็ซื้อที่แบบหน้าที่น้องทิพย์อะ เหมือนเขาเรียกว่าอะไร ถ้าเป็นภาษาน้องทิพย์ก็คือแม่เจ้าบ้านนะคะ แม่เจ้าบ้านก็คือเหมือนแบบเป็นคนซื้อของทุกอย่างนะคะ คือแบบของทำบุญหรือเป็นของที่เอามาไหว้เจ้าอะไรประมาณนี้ก็น้องทิพย์เป็นคนจัดการหมดเลยนะคะ ถ้าให้พ่อทำพ่อก็ทำไม่เป็นนะคะ เพราะว่าพ่อ ให้พ่อไปซื้อพ่อก็ซื้อไม่เป็นนะคะ เพราะว่าพ่อเป็นผู้ชายเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นผู้หญิงที่จะไปจ่ายของจ่ายตลาดแบบนี้เนาะ พ่อก็ซื้อไม่เป็นนะคะ ก็ส่วนมากน้องทิพย์ก็จะเป็นตัวแทนของแม่ก็ไปซื้อจ่ายตลาดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ตอนแม่อยู่แม่ก็จะเป็นคนไปจ่ายตลาดเนาะ แต่แม่ไม่อยู่แล้วก็เป็นหน้าที่ของลูกนะคะ ลูกสาวนะคะ เป็นหน้าที่ของน้องทิพย์นะคะ ที่ต้องไปจ่ายตลาดนะคะ วันนี้ก็คือต้องไปจ่ายเยอะมากเลยพี่ๆทุกคน ทั้งของไหว้เจ้า ทั้งของทำบุญของคนเฒ่าคนแก่นู่นนี่นั่นเนาะ อ๋อค่ะ ติปิกาเวียงค่ะ ก็จะไปซื้อไปจ่ายตลาดนะคะพี่ทุกคน ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าน้องทิพย์วันนี้น้องทิพย์จะจ่ายอะไรเยอะขนาดไหนเนาะ ก็ช่วงนี้ไม่ก็จำเป็นต้องมีเงินเยอะเนาะ เพราะว่าตรุษจีนก็ต้องมีการซื้อเงินเยอะแยะ ซื้อของเยอะแยะก็ต้องมีเงินเยอะเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องทิพย์ก็จะพาพี่ทุกคนไปจ่ายตลาดนะคะ นกแก้วนกขุนทองมาแล้วนะคะ ไปละ นี่ ดูแป๊บนึง นี่ นี่เด็กๆ เอารองเท้ามาโชว์ให้กัน หน้าใคร ใครอะไรเก็บเหมือนเขาได้หรอ จะใครอะไร ใครย่า ใครอะไรนะ สวัสดีค่ะเลย สวัสดีค่ะเลยเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ No, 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 no.
โอ้ ได้วันนี้อาทิตย์ละซื้อเก็บจากนั้นปันขัดหน้าฟองเลยแหละ โอ้ ได้วันนี้อาทิตย์ได้ วันนี้อาทิตย์ได้
No, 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 no.
โน โนยัง ซื้อเก็บอันนั้นปันหน้าฟองน่ะ เก็บเหมือนนั้นอาฟองนั่นเนี่ยหรอ โอ้ ได้ ก็มาติมซื้อมาหาเนอะ
วันนี้มีนะเกยนะ
เอาไปนะคะ ไปแล้วค่ะ ถือมาเยอะละ นี่นะคะ เราก็จะซื้อ
3ซอยอ่ะ
ค่ะ
ในสองซอย
ขาว2สร้อย อันแถมโกงเอา 3 สร้อย
แต่ขาเดียว 3 ซอย เอาน้ำก้อนมา เดี๋ยวก็เลยมาว่าอะไรก้มเสื้อใครเอามีอ่ะ
นี่ไง นี่ก็ เราจะซื้อนำซื้อไปทำอะไรอ่ะ
ไป เขาเรียกว่าอะไร
กันตอ
กันโต กันโตใน น่าจะไปไหว้ผู้ใหญ่เหรอ
เอาไปไหว้
ผู้เฒ่าเออใช่
ผู้สูงอายุ ก็จะมีหลายอย่างอยู่น้ำป้องเอ้ยแคบหมูแล้วก็มีหลายๆอย่างอยู่นะคะ นี่ก็ซื้อแคบหมูไปเดี๋ยวไปดู ตอนนี้ก็ซื้อแคบหมูก่อนนะคะ
ค่ะ ก็ไหว้เจ้าอันดับแรกก็ต้องมี ผลไม้ ต่างๆนานานะคะ แต่ช่วงไหว้เจ้าแบบเนี้ยทั้งจีนทั้งไทเหนือ หลายๆที่ก็โอ้โห คือตรุษจีนก็เป็นประเพณีคือในเชียงตุงเราอะก็จัดใหญ่เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามีจีนอยู่เยอะแล้วก็มีไทเหนือด้วยนะคะ ก็จะเป็น ปีใหม่เรานั่นแหละ ก็ ผลไม้ช่วงนี้มันก็จะแพงๆหน่อยนะคะ ลูกแพงมากเลยนะคะ ซื้อผลไม้ เสร็จ ต้องซื้อเยอะๆ
ลูกก็มี3หน่วยกะ
นั่นแหละ
เมื่อเอาอันไหนยัดนำไงกะ มีโลไป มันใส่จ้ำกันหรอ
อยากกันกะ เอาพี่นั่งสุกันเลย อ๋อ เปิดกันเหรอก็ไม่
มองมูไข่ลูกก็เหลือเนี่ย
โล2แห่ง5
เยอะมากนะเนี่ย
ย่อมเลยแบบ มะม่วงโลเมาอะไรโล
อันนี้ลูกอันนี้ไข่ก็เหลือนะ
ตำเฮิน
นั่งอันนี้ก็เหลือ อันน้อยเนี่ยลูก
กว่า
นี่นะคะ ซื้อของเยอะแยะเลยนะคะ ก็ ซื้อเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ก็พรุ่งนี้ใช่ไหม พรุ่งนี้เริ่มแล้วนะคะ เริ่มที่จะ เขาเรียกอะไรไห
ไหว้ศาลเจ้า
ว้เจ้าไหว้ศาลอะไรแล้วนะคะ วันนี้ก็มาซื้อของไว้ก่อนนะคะ คนก็จะเยอะหน่อย เพราะว่าเป็นตรุษจีนกัน ที่เชียงตุงเราก็มีจีนมีคนจีนอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีทั้งไทเหนือเหมือนกันนะคะ ก็เป็นประเพณี ที่ใหญ่เหมือนกันนะคะ ในเชียงตุงเราก็ โอเค ขอกลับบ้านก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้องทิพย์ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ แต่ว่าน้องทิพย์ซื้อเสื้อผ้าของตัวแสบมานะคะ ใหญ่ยีมานะคะ เรามาดูปฏิกิริยาที่ใหญ่ยีจะได้รับเสื้อใหม่เนาะ มาดูกัน แกชอบมากเลย เสื้อแล้วก็รองเท้านะคะ ก็เป็นจะเป็นตรุษจีนแล้วเนาะ เราก็ซื้อมาให้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ มาดูปฏิกิริยาที่จะได้ อันนี้เป็นยังไง
อันไหนยัง
วางไหนวางแมวแต่วางแมวแต่ เป็นยังไง
อันโอ้แม่ไปอ่ะ
เดี๋ยวไปอ่ะ เป็นช่างกับหมูเอ๊ะ
อันไหนเป็นยัง อันไหนเป็นยังอ่ะ อาทิตย์ฉีดใจสีใจสี
ว้าวเลย
ว้าว อาหารที่นะ
หอมเสร็จนะ นี่ชมอ้อยอะเกย
มาภาษาตุลู
ฟ้าสติรู้ ดูสิอยากจะลองดูแล้วนะคะ ตึงไหนตึงไหนเขาใส่เขาด้วยไหนอาทิตย์มีอันเก็บปูนึงเลย เดี๋ยวมาหาเก็บกำเนิดเปิดกำเนิด วางไหนวางแมวไหนวางแมว
โอ้แกแมว
เก็บมือ
แกแมวมือแกแมว
เก็บแมวมือ ว้าวนะ
ว้าวน่าสุกเก็บที่รู้
น้าสุกเก็บที่รู้ ตั้งเจอ
เจอ
เอาอย่างไร เธอได้รู้เธอได้รู้เธอได้รู้ โอ้ชับติดนะ ตั้งสวย ตั้งไหนมาตั้งไหนมาตั้งไหนไปโชว์ได้ไหม ว้าวสวย เก็บแมวดู
อาทิตย์เขาเชื่อ
เสือไหนอ่ะเขาเสือไหนอ่ะ
เขาเชื่ออะไร
เขาเสือไหนหรอ นี่แป๊บนึงนะคะพี่ๆทุกคนเดี๋ยวเปลี่ยนชุดให้ใหญ่ยีก่อนนะคะ มาไหนมาไหนมาไหน โอ้ย นี่มาดูกัน สวยไหม
สวยค่ะ
สวยค่ะ นี่เขมรน้อย <laughs> เขมรน้อยมาใส่ชุดจีนแล้วนะคะ สวยไหมคะ เดี๋ยวมาตั้งไหนรอวินตั้งไหนรอวินปันตรงไหนปันตรงไหนปันตรงไหนเมื่อจะปันตรงแล้วแต่ละปันตรงไหนปันตรงปันเนี่ยแต่ ปันไหนปันไหน โอเคโอเคโอเคสวยไหมคะ ว้าวสวยไหนดูหน่อยนิดหน่อยไหนอ่ะดูหน่อย
อันไหนเป็นถุง
อันไหนเป็นตรงป้าน่ะเนี่ย ตรงป้ามันเห็นตรงไหนมันยาวหมดละ
อันนั้นชุม
เสื้อของป้านะนี่ ว้าว
ว้าว
สวย
สวย
ไหนดูหน่อยดูหน่อยคอมเมนต์น้อย ดูคอมเมนต์น้อยใส่ชุดจินดิ
โอ้น้าปินน้าปิน
เป็นยังเป็นนก
เป็นนก
เอาเต้เต้อาติบเต้เต้อาติบเต้เต้ดีเต้อามืออามือ อามือโอ้สวย สวย สวยจังเลย สวยจังเลย
น้องไปประตู
ใครนี่
น้องไปประตู
มาไปตั้งไหนหรอมาไปตั้งไหนหรอมาไปตั้งไหนอ่ะ
โอ้แมว
ว้าวคอมเมนต์น้อย คอมเมนต์น้อยสวยจังเลย
โลกอ่ะ
เดี๋ยวลองอีกชุดหนึ่งลองอีกชุดหนึ่งซื้อมาเยอะมากเลยเนี่ยซื้อมาเยอะมากเลย ลองอีกก่อนเนาะ นี่มาดูอีกชุดหนึ่งนะคะ นี่ใช่เลย นี่ อีกชุดหนึ่งนี่จิ้นน้อย ไปไหนปันตรงไหนปันตรงไหนอามืออามือ อามือปันตรงปันตรง นี่นี่ปันหางปันหางปันหาง นี่สวยไหมคะ สวยไหมคะ โอ้สวยมากจังเลยสวยจังเลย อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนวะอยู่ที่ไหนสวยสวยไหมคะ
ใช่ค่ะ
สวยไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่เอลซ่า เจ้าหญิงเอลซ่าสวยๆนี่ สวยมากเลยสวย ลองเดี๋ยวมาตรงนี้มาตรงนี้
น้องหมูไปเลย
มางงไปมาไหน ร้านใครเนี่ย ร้านใครเนี่ย เนี่ยสเตียวไว้ก็ ใส่เสื้อ ซื้อเสื้อมาให้นะคะ ก็ คือแบบจะเป็นตรุษจีนเนาะจะเป็นตรุษจีนก็ต้อง ลูกๆหลานๆเราก็ต้องซื้อเสื้อมาให้เขาแบบนี้เนาะใส่ไป ไอ้คนอ้อยไปแล้วไหน อ่ะ นี่ จืดได้จืดได้ เอาคืนมาตั้งอาทิตย์ ว้าวสวย สวยค่ะ <laughs> ต้องลดน้ำหนักหน่อยแล้วแหละ พุงมันออกแล้ว <laughs> สวย ก็คือจะประมาณนี้นะคะพี่ๆ ทุกคน ก็คือแบบว่า วันนี้ไปตลาด จ่ายตลาดมาก็น้องทิพย์ไม่ได้อะไรหรอก น้องทิพย์ไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าสำหรับน้องทิพย์หรอกค่ะ ก็ซื้อให้ยาหยี น้องทิพย์ก็ได้รองเท้านะคะ ก็ซื้อให้หลานพอแล้วนะคะ ไหนขอแกะอาทิตย์ เนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คำนี้เนี่ย ถามว่าเนี่ย ปูเต้เนี่ย ปูเต้ ลูกดีๆ นี่ เห็นทางนี้นะ
ทางนี้
ทางนี้
โอเค
มีกันเนาะ
นี่เจ้าหญิงอ่ะ เจ้าหญิงใช่ไหม เออ เนี่ย นี่ก็ใส่แค่ทางเดียวแหละ เอามาไหนเด้
มาชูโป้ยเหรอ
ชูโป้ยเหรอ เอาใส่ไหนเนาะ ใส่ไหนเนาะ กัน
เขามีเจ้าหญิงเหรอ
อันนี้ทางนี้เนาะ เอาใส่เนี่ยปูเต้ ใส่เนี่ยปูเลย
สองชุดละ
สองชุดละ
เขาเชิญอันไหน เขาเชิญไหน
เออ ก็นั่น
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ นะ ค่ะ พี่ๆ ทุกคน วันนี้ก็น้องทิพย์ก็ได้ไปซื้อของซื้ออะไรมาให้ยาหยีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ <laughs> เดี๋ยวไปนี้ ซื้อเสื้อผ้า ซื้อแบบชุดจีนเนาะ จะเป็นตรุษจีนก็ซื้อเสื้อผ้า ซื้อชุดจีนมานะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย วันนี้ก็เป็นวันจ่ายตลาดนะคะ ก็เลยได้ไปซื้อของซื้ออะไรนู่นนี่นั่น จ่ายตลาดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้น้องทิพย์ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ไหนหรอ ไหนหรอ บ๊ายบายได้หรอ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ค่ะ